อรอนงค์ปัญญาวงศ์ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของการดูแลสุขภาพของผู้หญิงวัย 40 บวกแบบเราเนี่ยแหละค่ะ ให้สวยใสอยู่เสมอ จริงๆแล้วก็ไม่อยากบอกอายุเลยนะคะหมอเพื่อน <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ออน ที่เขาว่ากันว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเพื่อนยืนยันเลยนะคะว่าเป็นเรื่องจริง
แต่วันนี้ต้องมาขอเคล็ดลับความงามจากนางงามรุ่นน้อง แถมมีดีกรีเป็นถึงคุณหมอด้วย
จริงๆพี่ออนก็ยังสวยมากอยู่เลยนะคะ แต่ผู้หญิงเราเมื่ออายุเยอะมากขึ้นคอลลาเจนก็จะสร้างลดลงเรื่อยๆค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของวัย 40 บวกเลยค่ะพี่ออน นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุให้เทรนด์ในการดูแลสุขภาพปัจจุบันมีเวชศาสตร์ชะลอวัย ซึ่งจะฟื้นฟูสุขภาพสำหรับผู้หญิงที่อายุวัย 40 บวกค่ะ เวชศาสตร์ชะลอวัยหรือ anti-aging medicine เป็นศาสตร์ที่วิเคราะห์ลงลึกถึงในระดับเซลล์ของร่างกายค่ะพี่ออนโดยหัวใจของเวชศาสตร์ชะลอวัย คือการทำให้ทุกคนมีอายุยืนยาว มีสุขภาพที่ดี ถึงแม้ว่าเราจะวัย 40 บวกแล้ว ก็ยังสวยวิบวับได้ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ที่หมอเพื่อนพูดบอกว่ายิ่งอายุมากขึ้นคอลลาเจนเนี่ยก็จะเริ่มลดลง ถ้าอย่างนี้เราก็ไปหาซื้อคอลลาเจนมาทานมันจะช่วยได้ไหมคะ แล้วคอลลาเจนยังไงคะที่จะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องคอลลาเจนที่ลดลงของผิวเราได้ค่ะ
ประการแรกนะคะพี่ออนที่หลายๆคนมักไม่ทราบ คือเราต้องได้รับโปรตีนในแต่ละวันให้เพียงพอก่อนค่ะ เพราะโปรตีนและ amino acid เป็นตัวสำคัญในการพันสายเกลียวคอลลาเจน หากร่างกายของเราได้รับโปรตีนที่ไม่เพียงพอ ผิวหนังของเราจะสูญเสียคอลลาเจนมากที่สุดเลยล่ะค่ะพี่ออน และหากร่างกายขาดโปรตีน ถึงแม้ว่าเราทานเสริมคอลลาเจนมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็จะไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องทานทั้งโปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวัน รวมกับการทานคอลลาเจนควบคู่กันไปค่ะ
ที่ผ่านมาไม่รู้เลยล่ะค่ะว่าพี่ออนเนี่ยทานโปรตีนมากพอหรือเปล่า ขออนุญาตดื่มนะคะ
ได้เลยค่ะ
นอกจากเรื่องโปรตีนแล้วยังมีเรื่องอื่นอีกหรือเปล่าคะ
นอกจากร่างกายต้องได้รับโปรตีนให้เพียงพอซึ่งเป็นข้อแรกนะคะพี่ออน ข้อที่ 2 สำคัญไม่แพ้กันค่ะ คือชนิดของคอลลาเจน จะต้องเป็นชนิดที่โมเลกุลขนาดเล็ก สามารถดูดซึมได้ดีที่ลำไส้เล็ก ผ่านระบบไฮโดรไลซ์นะคะ หรือที่เราเรียกว่า Bioactive Collagen Peptide ค่ะจากการศึกษาวารสาร Skin Pharmacology นะคะ พบว่าการติดตามอาสาสมัครอายุ 45-65 ปี ได้รับ Bioactive Collagen Peptide 2.5 กรัมต่อวัน ต่อเนื่องกันไปที่ 4 สัปดาห์และ 8 สัปดาห์ พบว่าที่ 4 สัปดาห์ ริ้วรอยรอบดวงตาลดลง 7% ค่ะพี่ออนแต่เมื่อต่อตามนะคะที่เวลา
โอ้
8 สัปดาห์ ริ้วรอยที่รอบดวงตาลดลง 20% ค่ะ นอกจากนั้นการศึกษาเพิ่มเติมพบว่าเมื่อทานต่อเนื่องกันถึง 6 เดือน เซลลูไลท์ลดลงและสามารถลดเล็บเปราะหักได้ด้วยค่ะ
โอ้ ถือว่าสวยครบเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนค่ะพี่ออน แต่ประการที่ 3 นะคะ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย คือการเลือกรับประทานโดยมีวิตามินที่เสริมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีช่วยในการสร้างคอลลาเจนถึง
อืม
8 เท่าค่ะ
อืม
วิตามิน E ช่วยในเรื่องของอนุมูลอิสระ ส่วนวิตามิน A ช่วยในการลดการสลายคอลลาเจนค่ะ ถ้าพี่ออนทานโปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวัน รวมถึงเลือกชนิดคอลลาเจนให้เป็นโมเลกุลขนาดเล็ก Bioactive Collagen Peptide และสุดท้ายเสริมด้วยวิตามิน C E A เท่านี้ละค่ะ 3 อย่างที่จะทำให้ผลลัพธ์ผิวของเราเกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
โอ้โห ผู้หญิงวัย 40 บวกเนี่ยที่จะเลือกทานคอลลาเจนเนี่ยมันต้องรู้ข้อมูลให้เยอะเลยนะคะ ถ้ามีคอลลาเจนที่ครบทั้ง 3 อย่างแบบที่หมอเพื่อนพูดมาในท้องตลาดก็ดีนะคะ
จริงๆในท้องตลาดเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายยี่ห้อนะคะพี่ออน แต่ที่อยู่ในแก้วพี่ออนเนี่ยก็เป็นคอลลาเจนที่ประกอบด้วยคุณสมบัติทั้ง 3 อย่างครบแล้วล่ะค่ะ
นี่เหรอคะที่พี่ออนดื่มเนี่ยเหรอคะมีคอลลาเจนด้วย มันอร่อยมากเลยนะคะ คือเป็นรสดาร์กช็อกโกแลตมีคอลลาเจนมีโปรตีนแล้วก็มีวิตามินต่างๆถ้าอย่างนี้พี่ออนต้องดื่มทุกวันด้วยจะได้ boost คอลลาเจนให้กับตัวเอง <laughs> ค่ะและนี่คือข้อมูลดีๆนะคะที่เราจะนำกลับไปใช้กันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะเรื่องของเคล็ดลับในการเลือกรับประทานคอลลาเจนให้ถูกตามหลักโภชนาการสำหรับผู้หญิงวัย 40 บวกหรือผู้หญิงที่กำลังย่างเข้าสู่วัย 40 ค่ะขอบคุณหมอเพื่อนมากๆนะคะที่มาให้เคล็ดลับดีๆแบบนี้ค่ะ
ยินดีมากค่ะพี่ออน เพื่อนเชื่อนะคะว่าไม่ว่าเราจะอายุเยอะแค่ไหน เราก็ยังสวยใสดูดีได้ ถ้าเราสนใจและดูแลสุขภาพค่ะ ก็จะสวยแบบพี่ออนประมาณนี้แหละค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะแต่จริงๆแล้วต้องขอบคุณหมอเพื่อนมากๆนะคะที่เป็นรุ่นน้องนางงามแล้วก็มาให้เคล็ดลับดีๆแบบนี้และเป็นคุณหมอด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ออนและหมอเพื่อนต้องลากันไปแล้วแต่คุณผู้ชมที่ชมอยู่อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วใส่ใจเรื่องของความสวยไปพร้อมๆกันค่ะสนับสนุนโดย Nestle Boost Collagen รสดาร์กช็อกโกแลต สำหรับท่านใดนะคะที่ชมมาถึงตรงนี้แล้วสนใจผลิตภัณฑ์ Nestle Boost Collagen นะคะสามารถติดตามดีลโปรโมชั่นต่างๆได้นะคะที่ Shopee Lazada ของ Nestle Health Science ค่ะและพิเศษสุดๆนะคะสำหรับคนที่ชมคลิปนี้เท่านั้นนะคะออนก็มีดีลพิเศษมาฝากกันเพียงแค่กดเพิ่มเพื่อนนะคะแอดไลน์ค่ะพิมพ์คำว่า @nestle.health นะคะหรือชมคลิปนี้แล้วมีลิงก์ใต้ภาพกดคลิกเข้าไปค่ะแล้วจะได้รับดีลพิเศษเพียงแค่บอกว่าชมคลิปของอรอนงค์ปัญญาวงศ์รับรองได้ว่าได้ดีลพิเศษแน่นอนค่ะ
สนใจ search Nestle Boost Collagen และพบสูตรอื่น ๆ ได้ที่ Shopee Lazada Tops และซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ หรือปรึกษาเภสัชกรได้ที่ร้านยาเพียวในบิ๊กซี ร้านยาในเทสโก้ ฟาซิโน และร้านขายยาชั้นนำทั่วไป